เจาะลึกดวงชาวราศีเมถุน ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการพยากรณ์ครูจะอ่านโหราศาสตร์ไทยและรูนส์ผสมกันนะคะ ก่อนจะไปฟังรายละเอียด ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sirimanthara สองสี่หกห้า ของเราด้วยนะคะ หากต้องการวางแผนชีวิตแบบเจาะลึก สามารถดูข้อมูลการติดต่อเราได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ในการพยากรณ์ของครูจะอ่านเพียงเรื่องราวในอนาคต และข้อควรระวังในการวางแผนชีวิต ไม่รับทำพิธีใดๆทั้งสิ้นนะ มาเริ่มเลย ดาวเกตุขยับเข้าสู่เรือนมิตรของเมถุน เปิดช่องทางให้ได้โชคลาภจากคนใกล้ตัว เพื่อน เครือข่าย และการพบปะสังคม เป็นพลังแบบพลิกโผคือ ได้เร็วทันใจและความเสี่ยงสูง ดังนั้นต้องระวังอย่าวู่วามเด็ดขาดนะคะ อาทิตย์ยังอยู่ราศีตุล เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ ความสัมพันธ์ และชื่อเสียงจะค่อนข้างเด่น เด่นในที่นี้คือ ดังง่าย โดนทัวร์ลงง่าย รูนส์ในรอบสัปดาห์นี้เตือนไว้ว่าต้องบาลานซ์เวลาและพลังในการใช้ชีวิตให้ดี ไม่งั้นจะหมดแรงก่อนจะได้เสวยสุขนะจ๊ะ มาเจาะลึกรายวันกันจ้า สิบ พฤศจิกา งานเหมาะกับการระดมไอเดียทำ brainstorm หรือลงมือทดลองไอเดียใหม่ๆ ช่วงเช้าถูกโฉลกที่สุด จิตเป็นประกาย สมองปลอดโปร่ง การเงินยังไม่ใช่วันที่เงินจะงอกงาม แต่เหมาะกับการวางแผนการเงินของเดือนนี้ หรือควรเตรียมโน้ตเรื่องงบประมาณสำหรับโปรเจกต์ที่อยากทำไว้ ความรักเปล่งประกายสุดๆ คนโสดจัดเต็มไปนั่งสวยนั่งหล่อรอคนมาเตาะได้เลย ถ้าคุณเปิดใจจะเห็นว่ามีคนสนใจคุณ เล็งคุณอยู่จ้า สุขภาพ ระวังตื่นเต้นจนหัวใจเต้นเร็ว เคล็ดลับวันนี้ จดไอเดีย สาม ข้อในสมุด เน้นพลังบวก หรืออยาก manifest ในคืนนี้จัดเลย ว่าแล้วครูมีคลิป manifest พลังบวกๆนะคะ ไปตามฟังกันได้นะ
สิบเอ็ด พฤศจิกา งานเพื่อนหรือคนใกล้ตัวอาจแนะนำงานหรือออเดอร์มาให้ เตรียมตัวดีๆ เช็คประเมินเงื่อนไขให้ละเอียดด้วยนะ การเงินมีโอกาสได้เงินหรือข้อเสนองานจิ๋วๆเข้ามา ถ้ามีข้อเสนออะไรน่าสนใจ ให้ต่อรองสักนิดก่อนอย่าเพิ่งเรียบเซ็นนะ ความรักเพื่อนอาจเป็นพ่อสื่อแม่สื่อหรือมีคนแนะนำคนที่ดื้อมาให้ อย่าเพิ่งตัดสินใจผลีผลาม ให้ค่อยๆดูพฤติกรรมอีกฝ่ายก่อน เช็คให้ชัวร์เดี๋ยวเจอคนมั่วนิ่ม สุขภาพ พลังสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอเหมือนจะขาดน้ำหน่อยๆ เคล็ดลับวันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาช่วยเหลือ กลยุทธ์นี้จะแสดงถึงความจริงใจ และเพิ่มโอกาสให้ลูกค้ากลับมาซ้ำอีกสิบรอบ อย่าลืมอธิษฐานจิตถึงเทวดาประจำตัวด้วยนะจ๊ะ แผ่เมตตานำเด้อสาว สิบสอง พฤศจิกา งาน งานเยอะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดี มีโอกาสลืมส่งเอกสารหรือพลาด deadline งานสำคัญ เช็คดีๆ การเงินอาจมีค่าใช้จ่ายหยุมหยิมอย่างค่าจัดส่ง ค่าปรับแก้ไขงานให้ลูกค้า การเงินสำรองไว้บ้างเด้อ ความรัก ถ้าคุณไม่ให้เวลาให้คนรักเขาอาจมีความรู้สึกไม่พอใจเกิดขึ้น แจ้งล่วงหน้าจะช่วยได้ สุขภาพ เสี่ยงเหนื่อยตึงคอไหล่จากการก้มทำงาน หยุดหรือยืด ห้า นาทีทุก หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะ เคล็ดลับวันนี้ใช้ checklist และตั้ง alarm เตือนส่งงานไว้ อย่าไว้วางใจความจำเพียวๆ ไอเรามันก็ขี้ลืมซะด้วย แล้วก็เชิดมั่นใจว่าไม่ลืมซะด้วย เออ เลิศเลยล่ะ สิบสาม พฤศจิกา งาน ทีมเวิร์กน่าจะไปได้ดี เพื่อนร่วมทีมช่วยแก้ปัญหาจุดที่ติดขัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การเงินมีค่าใช้จ่ายภาษีสังคมอะไรเทือกนั้น ออกงานนัดพบแขก blah blah ถ้าจำเป็นให้ตั้งงบประมาณไว้นะจ๊ะ ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนอบอุ่นผ่านเพื่อน คนมีคู่อาจได้สนุกจากงานสังคมร่วมสังสรรค์กัน ความสัมพันธ์ที่เกิดจากมิตรภาพมีแนวโน้มมั่นคงกว่าไฟรักที่ลุกพรึบรวดเร็ว สุขภาพไม่หลับเพราะตื่นเต้น หลีกเลี่ยงหน้าจอก่อนนอนเด้อ เคล็ดลับวันนี้ ถ้าจะนัดเจอใครให้เลือกสถานที่สบายๆ พูดคุยช้าๆ เว้นช่องว่างในความสัมพันธ์ไว้ก่อน อย่าเพิ่งรุกหนักนะ สิบสี่ พฤศจิกา งานเหมาะกับสัมมนา การเรียนออนไลน์ หรืองานที่ต้องติดต่อชาวต่างถิ่น เสนองานหรือการนำเสนอจะรับการตอบรับที่ดี การเงินถ้ามีการเจรจาข้อตกลงกับคนต่างถิ่น หรือแพลตฟอร์มต่างประเทศ อาจมีผลทางการเงินตามมา ตรวจดูเงื่อนไขสกุลเงินหรือค่าธรรมเนียมด้วย ความรักอาจมีรักระยะไกลเกิดขึ้น หรือคนจากแดนไกลมีโอกาสเข้ามา ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตหากติดต่อสม่ำเสมอ สุขภาพ หากเดินทางให้ระวังภูมิแพ้และอาหารต่างถิ่นที่ทำให้แพ้ท้องเสีย เคล็ดลับบนนี้เตรียมเอกสารหรือไฟล์นำเสนอให้พร้อม ลองซ้อมพูดสองรอบก่อนขึ้นจริงเด้อ เราทำได้เราเลิศอยู่แล้วหญิง
สิบห้า พฤศจิกา งาน ถ้าคุณต้องรับบทพิธีกรสาวสตรีม หรือบันทึกเสียงในวันนี้ ให้วางแผนพักเสียงบ่อยๆ เหมือนจะมีปัญหาเรื่องเสียงแหบ จนทำงานไม่ได้ตามเป้า การเงิน ระวังจ่ายไปเยอะกับของใช้ส่วนตัว คิดก่อนซื้อนะจ๊ะ ความรัก วีนฉ่ำ ความอดทนอาจลดลงจากร่างกายและใจที่อ่อนเพลีย บอกคนใกล้ชิดว่าคุณต้องการพักสักหน่อย บอกดีๆ จะวีนทำไม เอเอ <laughs> สุขภาพ เสียงเจ็บคอ เสียงแหบ ปวดหัว จากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือภูมิแพ้จากฝุ่น หรืออากาศ เคล็ดลับวันนี้ งดคาเฟอีนช่วงเย็น ดื่มน้ำอุ่น เกลือละลายน้ำอุ่นบ้วนคอก่อนนอนถ้ารู้สึกระคายคอเด้อ สิบหก พฤศจิกา งาน ข่าวดีเรื่องการดีลนาน งานที่ค้างคามานานเริ่มชัดเจนขึ้น เหมาะทบทวนผลลัพธ์ของสัปดาห์นี้ และวางแผนสัปดาห์หน้าต่อ การเงิน อาจมีรายได้เล็กน้อย หรือได้เครดิตคืน แบ่งเป็นเก็บอัดและใช้ตามแผนนะ ถ้าเมื่อวานฝันดีมีเกณฑ์ได้ลาภก้อนมหึมานะ เน้นตามตามเพื่อนไต เพื่อนหนุนดวงคักช่วงนี้ ความรัก ได้เวลาคืนความสงบให้ความสัมพันธ์ จัดเวลาไปเจอคนรัก หรือเพื่อนสนิท จะได้เติมพลังใจวันไอ้ล้มเด้อ สุขภาพ พลังฟื้นคืนขึ้น ค่อยๆเริ่มกิจกรรมเบาๆ เพื่อฟื้นฟูพลังกายและใจ เคล็ดลับวันนี้ ทำสรุปสั้นๆของสัปดาห์ อย่างเรื่องที่สิ่ง สิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ยังต้องแก้ และวางแผนสัปดาห์หน้า ชาวเมถุนต้องคุยกับตัวเองบ่อยๆ และวางแผนให้ชัดเจน ไม่งั้นจะเป็นการด้นสดหน้างานเกินไป อาจทำให้พลาดได้ง่ายๆนะ สิ่งนี้จะทำให้คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอย่างคุณ มั่นใจขึ้นได้ค่ะ สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษสัปดาห์นี้ หนึ่ง การพูดมากเกินไปจนข้อมูลหลุด รับบทเกตเกื้อการสื่อสาร ห้าห้า ข้อมูลที่พูดบนโลกออนไลน์หรือคุยเล่นกับเพื่อนอาจกลายเป็นข่าวได้ คิดก่อนพูดและโพสต์นะ สอง ไม่แบ่งเวลาให้พัก พลังจากคนรอบข้างกระตุ้นให้คุณทำงานต่อเนื่อง แต่ถ้าไม่พักอาจหมดไฟกลางสัปดาห์ สาม เสียง คอ ภูมิแพ้ หากทำอาชีพใช้เสียง สตรีมเมอร์ วิทยุ ครู เป็นนักร้องเดี่ยวในงานเลี้ยง ให้ระวังวันที่ สิบห้า ดีๆ ของเสริมดวงสัปดาห์นี้ สีที่เสริมคือ ฟ้าอ่อนเหลืองอ่อน ใส่เสื้อหรือพกเครื่องประดับชิ้นเล็ก หรือผ้าพันคอสีนี้ในวันสำคัญ หินหรือเครื่องราง แอความารีน เพิ่มการสื่อสารมั่นใจ หรือลาปิสลาซูลีสำหรับเสริมเรื่องการสื่อสารนะคะ สวดคาถาเมตตามหานิยมหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพก่อนออกจากบ้าน จะช่วยให้การสื่อสารราบรื่นและมีสติมากขึ้น ภาพรวม จะได้โชคกับเพื่อนและเครือข่ายสังคม มีคนช่วยหรือแนะนำหรือส่งงานให้ เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับสื่อสาร การตลาด คอนเทนต์ การสอน และงานที่ต้อง connect กับผู้คน คนดาวโซเชียลต้องเริ่มตื่นตัวแล้วนะ สัปดาห์นี้ อย่าอ่อม อย่าอ่อม <laughs> เสียงนอนไม่พอ เสียงแหบ หรือมีอาการภูมิแพ้ งานเด่นคือ สิบ สิบสี่ สิบหก เงินเด่น สิบเอ็ด รักเด่น สิบสาม สุขภาพ ระวังคอ เสียง ภูมิแพ้วันที่ สิบห้า พักเยอะๆนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ครูและทีมงานด้วยนะคะ รออ่านนะคะ